คลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนมาดูนะครับว่าหลังจากที่เราตัดเครือกล้วยไปแล้วเนี่ยเราจะต้องจัดการกับต้นแม่ที่เราตัดไปเนี่ยยังไง แล้วก็หน่อที่เหลือเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
มักมีคำถามนะครับว่าหน่อกล้วยที่เราปาดไว้เราจะขุดออกไปปลูกตอนไหนก็ตามในคลิปนี้เลยนะครับก็คือหลังจากที่เราตัดเครือต้นแม่แล้วเราก็จะทำการเคลียร์ต้นแม่ออกจากกอนำไปสับทำปุ๋ยเนื่องจากกล้วยกอนี้เป็นกล้วยหอมนะครับเราจึงโยนลงสระเป็นอาหารปลาไม่ได้เพราะเขาจะมีความขมปลาจึงไม่กินนะครับ
แล้ว แล้ว หมัก
เนื่องจากว่าเรามีสองหน่อนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องเลือกหน่อที่เหมาะสมที่สุดไว้นะครับ ซึ่งเราจะเลือกหน่อนี้ไว้เพื่อจะเลี้ยงต้นแม่ต่อไปนะ เราจะขุดหน่อนี้ไปปลูกนะครับ
ส่วนวิธีการขุดนะครับก็ให้เพื่อนๆเอาดินด้านที่อยู่ตรงข้ามต้นแม่ออกแล้วค่อยทำการสับหน่อกล้วยด้านที่ติดกับต้นแม่หลังจากที่เรางัดหน่อกล้วยออกให้เราเอาดินมากลบแล้วก็เหยียบไว้ให้แน่นเลยนะครับตอนต่อไปเราก็จะนำหน่อกล้วยไปล้างและทำการตัดรากเก่าออกให้หมดเลยนะครับส่วนเหตุผลที่เราต้องตัดรากเก่าออกก็เพราะว่ารากเก่านี้จะไม่มีประโยชน์แล้วนะครับปล่อยไว้ก็จะเกิดการเน่าสะสมทำให้บ่อเกิดโรคและเชื้อ
ก่อน ขั้น ครับ
ก่อนที่เราจะปลูกนะครับเพื่อนเราก็จะหันแผลที่ติดต้นแม่ออกไปทางสระน้ำนะครับเพื่อนเพราะเราอยากให้เครือเขามาทางนี้เนาะเราจะได้ค้ำได้ง่ายๆนะครับเนาะ
รา
เดี๋ยวเราก็จะปลูกเลยนะครับ
ส่วนความลึกของหลุมนะครับเท่าที่เราเคยทดลองมาให้อยู่ประมาณ สามสิบเซนติเมตรก็จะไม่ลึกไปแล้วก็ไม่ตื้นไปเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการจัดการกอกล้วยหลังตัดเครือคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ก็ ไป คลิป